อู้ยทุเรียนบึงกาฬครับพี่น้อง คือสะออนแท้เนาะบัดนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับพี่น้อง รุ่นหนึ่งรุ่นสองเพิ่นเก็บออกไปแล้วครับพี่น้อง อู้ยงามนะครับ หน่วยหน่อยจะน้อยครับรุ่นสามครับพี่น้อง อู้หอยต้นเต้นครับ ทุเรียนบึงกาฬ ปิดไปแน่แล้วครับพี่น้องปิดไปหลายแล้วครับพี่น้องอันนี้น่าจะรุ่นที่สามครับรุ่นสุดท้ายเนาะ
เค ยมาบึงกาฬ บ้านอายหรือยังน้องลาหากยังบ่เคยให้เชิญมา อายสิพาไปบึงไกลๆไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อ พระใหญ่ไหว้แม่สองนางแล้วค่อยไป ไปกินต้มไก่คุ้มศิลามณี อิ่มหนำสำราญไปปีนสะพานขึ้นภูทอกมหัศจรรย์ อ้ายขอบอกรับรองในโลกหาเบิ่งบ่มี เบิ่งหินสามวาฬพระเจ้ามูลเมืองเมืองสีน้ำตกทำพระก็สวยดี โขงลงทะเลสาบอีสาน
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้อง
กราบปู่อื
คลิปนี้บ่าวบึงกาฬครับพาพี่น้องมาเยี่ยมส้มสวนทุเรียนครับพี่น้องอยู่
อ ปู่นาคาแม่ย่านาคี
บ้านนาคำแคนครับพี่น้อง
สายมูเพิ่นหูจักดี
ทุเรียนภูทอกครับพี่น้อง
บูชานาคีอำเภอศรีวิไล
มื้อนี้ก็มาครับเซียนหนุ่ยเพิ่นครับพี่น้องอู้สะอ่อนหลายครับพี่น้อง
หาดทรายงามตา
ทุเรียนครับพี่น้องทุเรียนครับทุเรียนบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเดินท่า สงกลาล้างไทย
นะครับ
เบิ่งสะพานข้ามโขงแห่งใหม่แข่งเหือยิ่งใหญ่ให้ไล่บึงกาฬ
มาสิพายางเข้าไปเบิ่งครับนี่ อู้หอยต้นเต้นครับ
ทำมโน
ทุเรียนบึงกาฬ
รา น้องเลิงกุดทิงยิ่งใหญ่ แก่งอาหงงามหลายอย่าลืมแวะไปเที่ยวชมตาบ้าน
ปิดไปแน่แล้วครับพี่น้องปิดไปหลายแล้วครับพี่น้องอันนี้น่าจะรุ่นที่สามครับรุ่นสุดท้ายเนาะ
อายขอเชิญชวนนี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬ
นะครับ
อยากให้มาเห็นเสน่ห์อีสานมาเบิ่งบึงกาฬ
ต้นนี้ก็มีครับพี่น้อง
บ้านอายเด้อ
เพิ่นเอาออกไปหลายตันแล้วครับ
ลา
อู้หน่วยนี่แม่คือหน่วยใหญ่หน่วยงามแท้ อู้ยทุเรียนบึงกาฬครับพี่น้อง คือสะออนแท้เนาะบัดนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับพี่น้อง รุ่นหนึ่งรุ่นสองเพิ่นเก็บออกไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ยงาม
กราบปู่อือลือ
นะครับ หน่วยหน่อยจะน้อยครับรุ่นสามครับพี่น้อง
ปู่นาคาแม่ย่านาค
พ่อประสิทธิ์สุพรครับพี่น้องอยู่บ้านไหนครับพ่อ
ี สายมูเพิ่นหู
แค้น
บ้านนาคำแคนครับพี่น้อง
จักดี บูชานาคีอำเภอ
ตำบลหน้าแสงเนาะครับเนาะ
บนนาแสง
ศรีวิไล
อำเภอ
อำเภอศรีวิไล
จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง
หาดทรายงามตา
เมื่อนี้บ่าวบึงกาฬพาพี่น้องมาเบิ่งทุเรียนบึงกาฬครับพี่น้องทุเรียนภูทอกแม่นบ่พ่อปลูกจักไรครับพ่อนี่
พี่น้องเดินท่าสงกรานต์ลาวไทย เบิ่งสะพานข้ามโขงมองไม่แข่งเหือยิ่งใหญ่
ยี่สิบเจ็ดไร่ตัวนี้
ปลูกยี่สิบเจ็ดไร่นะครับพ่อ
ให้ไล่บึงกา
หมากด้วย
ฬ ทำมโนรา
สี่ร้อยกว่าต้นสี่ร้อยต้น
น้องเลิงกุดทิงยิ่ง
อืมเป็นหมากมาจากปีแล้วครับ
ใหญ่
เป็นหมากมา
แก่งอาหงงาม
สามปีนี่
เป็นหมากติดหมากมาสามปีเนาะ
หลาย อย่าลืมแวะไป
อุ้ยงามครับ
เที่ยวชมตาบ้า
ทุเรียนเนาะครับเนาะ
น
เป็นทุเรียนสายพันธุ์เนียงครับพ่อ
อายขอเชิญชวน
หมอนทอง
เป็นทุเรียนหมอนทองเนาะ
นี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬ
งาม ปลูกมาจากปีแล้วครับ
อยากให้มาเห็น
ปลูกปีหกศูนย์ปี
เสน่ห์อีสาน
พ่อปลูกปีหกศูนย์
มาเบิ่งบึงกาฬ
หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดปี
บ้านอาย เด้อ
คิดจังไดมาปลูกทุเรียนพ่อ
ลา
ที่แรกปลูกยาง
ปลูกยางปลูกยางพารา
ยางพารา
มันบ่ได้ผลหรือ หรือจังใด
ว่ามันเมื่อยกรีดมันต้นยางเฒ่าแล้ว
อืม
เลยโคน
โคนมาปลูกทุเรียน
โคนแล้ว ปลูกทุเรียนเบิ่ง แปลงนั้นปลูกร่องทดลองเบิ่ง
ครับ
แปลงนี้มันเป็นของกยทเพิ่น
อืม
ต้นยางตายพ่อก็เลยเอาต้นทุเรียนมาสาบ
โอ
ช่องกลางเบิ่ง
้ ครับ
มันบัดงามบัด
เออ
ก็เลยขอเพิ่นโคนเอาทุเรียนปลูกสามอย่าง
ทุเรียนปลูกสามยางที่แรกปลูกยางยางบ่ไกลเกิด
ครับ ครับแม่น
โอ้ ก็เลยมาปลูกทุเรียนแซมเนาะโอ้
อ่าปลูกทุเรียนแซม
ได้เป็นได้ผลเลยบัดนี้
ได้ผลเลยบัด
เออบัดนี้ก็เอาทุเรียนเป็นหลักแม่นบ่
เอาทุเรียนเป็นหลัก
โอ้พ่อใส่ปุ๋ยอิหยังครับนี่
ปุ๋ยนี่ที่
ครับ
กับปุ๋ยอัน ขี้งัวขี้ควายเฮานี่
อืมเคมีใส่บ่
เคมีก็ใส่ใส่
สูตรสิบห้าครับพี่น้อง กะวานวานไปน้ำพื้นเลยแม่นบ่
มันเป็นพื้นเลยล่ะครับสวนมันโน่นอยู่แล้วบัดนี้
อืม
มันก็ไถ รถไถอะไถกบเอา
อ่า
กบตีข้องยาวเลยเนี่ยมาดันตัดเอานะ
ไถกบติ ไถกบตีข้องเง่าแต่บ่ได้กบสูง
ครับ คนกบสูงเฮาก็มาดันตัดเอา โค่นไปโค่นมัน
อ๋อ อืมแล้วก็มาเอารถมาดันตัดเป็นโพ่นไผโพ่นมัน
บ้านอายหรือยังน้อง
โพ่นบ่สูงเด้พี่น้อง
หากยังบ่เคยให้เชิญมา
โพ่นต่ำๆครับพี่น้อง แล้วระบบน้ำนี่พ่อเดิน
อายสิพา ไปเบิ่งไกล
แบบไหนครับ เดินบนดินบ่นี่
เดินบนดิน
เห็นทออยู่นี่ครับพี่น้อง
ๆไปกราบขอพร
เดินเดินบนดิน เพราะมันค่า
ระบบน้ำ
องค์หลวง
ค่า
เดินบนดิน
พ่อ
หากยาง
นะครับพี่น้องโอ้มันค่าหากยาง
พระใหญ่ ไหว้แม่สองนางแล้วค่อย
ค่าหากยางต้นยางต้นยางมันสิคน
อื
ไป ไปกิน
ม
ก็เลย
ต้มไก่คุ้มศิลา
ว่างสี่ก่อน
น้ำนี่ใส่สองหัวมันบ่ครับต่อต้น
มณี อิ่มหนำ
น้ำใส่สองหัว
สองหัวต่อต้น
สำราญไปปีนสะพานขึ้นภ
ตอนนี้ติดหมากอยู่สี่ร้อย
ูทอก
สี่ร้อยต้น
สี่ร้อยต้นครับพี่น้อง
มหัศจรรย์
เป็นทุเรียนสายหมอนทองเนาะพันธุ์อื่นมีบ่พอ
อายขอบอก รับรองในโลกหาเบิ่งบ่ม
พันธุ์อื่นนี่แทบสิบ่มีหรอกเพราะว่าปลูกแล้วมันก็ตาย
โอี้พ่อ
เบิ่งเห็นสามวาน
ยางมาทางนี้นะครับพ่อ
หมอนทอง
พระเจ้ามูลเมือง
หมอนทอง นะครับ
น้ำตกถ้ำพระ
รวมทั้งหมดจากต้นเหรอ
บึง
รวมทั้งหมด
ทะเล
อ่า
ต้นน้อยต้นใหญ่
ป๊า
ถ้ามันใหญ่เบิดใต้ญี่ปุ่น
นา
พันกว่าต้น
ยานาคี สายมูเพิ่นหูจักดี
แต่แค่ซุ่มใหญ่ๆมัน หกร้อยกว่า
บูชานาคีอำเภอศรีวิไล
สะออนเด้พี่น้องเอ้ย
เอาไปข้างเถียงนั่นก็ปลูกไม้เตรียมป่ายาง
พันกว่าต้นพี่น้อง
ถ้ามันใหญ่เหมือนมันก็สิได้การอยู่แล้ว
บนเนื้อที่ยี่สิบเจ็ดไร่ ปลูกทุเรียนหมดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้สะออนหลาย ปีนี้ออกไปจักตันแล้วปีนี้
ปีนี้ดิ
อ่า
น้อง
ได้ออกไปแล้วนี่
ยิ่งใหญ่
รอบบางยานี่
แก่งอาหงงามหลาย
เจ็ดตันกว่า รอบหนึ่ง
เจ็ดตันกว่า
ไป
รอบหนึ่งก็ไป
เที่ยวชมตาบา
บึงกาฬเฮานี่ล่ะ
อืม
น อายขอเชิญ
ทุเรียนสิ่ง
เออทุเรียนสิ่งบึงกาฬมาเอาไป
ชวน
รอบนั้นตันกว่า
ของเมือง
ตันกว่าเป็นแปดตันกว่า
ก็ขายแน่เจ้าของก็ขายแน่
แต่ของก็ขายน้ำบ้านน้ำสวนนะครับ
บ่ขาดดอกสิบตัน
บ้านอายเด้
ปีนี้ทุเรียนออกไปแล้วประมาณสิบตันครับพี่น้อง
ปลูกปลูกคนกันที่แล้วปลูกสามไร่
โอ้
บาดนี้ง้อก็ตายปลูกทุเรียนสามเลย
ครับ โอ้
ก่อนสิก่อนเป็นป่าเป็นทุเรียนไปนำเลย
ครับผม อุ้ยดกครับบักเงาะ บักเงาะนี่ มีคนมารับไปบ่นี่พ่อ
ก็มีอยู่
โอ้ ออกไปจัก กิโลหรือจักตันแล้วปีนี้นะบักเงาะ
ง้อนี่บ่
ครับผม
ยังในพัน ประมาณตันกว่านี่ล่ะ
อ๋อพี่น้อง
เพราะว่าตัดทั้งฝุ่นมา
เป็นเงาะสายพันธุ์โรงเรียนเนาะ
ครับสายพันธุ์โรงเรียน
บูชานาคีอำเภอศรีวิไล
มันแรงเนาะปีนี้
แล้ง
อืมหน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องอุ้ยบักเงาะ
น้องเดินทาง
ดก ดกคักดกแน่ คือดกแต่พ่อ
ข้ามโค้งมองไม่
จักปีแล้วครับบักเงาะนี่
ง้อนี่ปลูกพร้อมกันเลย
ปลูกพร้อมกันกับทุเรียน นะครับ
มโนรา
เจ็ดปี
น้องเลิง
ตอนนี้บักเงาะมีจักต้น
ใหญ่ แก่งอาหงงามหลายอย่า
ยังอยู่สามสิบห้าต้น
บักเงาะ
ลืมแวะไป
ตอนนี้ยังอยู่สามสิบห้าต้นมันตายไปน้ำ
เที่ยวชมตาบา
ที่แรกปลูกจักต้น
น อายขอเชิญชวนนี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬอยาก
ที่แรกนี่ปลูกประมาณ ห้าสิบกว่าต้น
ก็ถือว่ายังหลายอยู่
ให้มาเห็นเสน่ห์อีสาน
นะครับ ตายไปเกือบยี่สิบต้นครับพี่น้อง
มาเบิ่งบึงกาฬ
มาปลูกทุเรียน
บ้านอาย
ครับ
เด้อ
มังคุดเดสันปลูกอยู่ใส่
มังคุดก็ปลูกของเขานั่นล่ะ
ปลูกด้านหน้าบ่กี่ต้น
บ่กี่ต้นลองเบิ่ง
หลักๆปลูกทุเรียนเนาะ
ทุเรียน
ดกคักพี่น้องเอ้ยสะออน
หาแรงบ่
มือละจักเทือ
มื้อละเทื่อ
ตอนแรกหรือตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนเช้าครับพี่น้อง
หายามมื้อเช้า
อืม
นี่ล่ะจนบ่ายสามมื้อนี้ แล้ว
ครับ ที่นี่ ผมขอ ความรู้จากพ่อเนี่ย ถ้าเถื่อมีพี่น้องเกษตรกรเขาสนใจอยากปลูกทุเรียนปลูกจังใดให้มันรอดทุเรียนนี่ พ่อมีวิธีหรือมีเคล็ดลับจังใดครับ ขั้นตอนแรก ขุดหลุมบ่
ตอนแรกขุดหลุมแหละครับขุดหลุมกับ
ขุดขุดเลิกบ่
อยู่นี่คือขุดห้าสิบคูณห้าสิบ
ขุดห้าสิบ
ครับกว้างห้าสิบ
กว้างห้าสิบลึกห้าสิบเส้นอ๋อ
ลึกห้าสิบ ครับ ครับ
แล้วตอนปลูกนี่ปลูกช่วงใด
ปลูกช่วงเดือน พฤษภา
เริ่มฝนเลย
ครับเริ่มฝนเลยเพราะว่ามันสิ
อืม
มันสิบ่เปลืองน้ำเฮาก็สิหดง่ายดูแลง่าย
ครับ ปลูกต้นฝนมาทันไว้ง่ายโลด
ครับปลูกต้นฝน
ปลูกต้นฝนพี่น้อง แล้วที่นี่ปลูกต้นฝนที่นี่ตอนพ่อขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว รองพื้นพ่อได้รองอีหยังบ่รองในหลุมบ่
ร่องร่องพื้นนี่พ่อเอาขี้แกบ
เอาขี้แกบรอง
เอาขี้แกบเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดปุ๋ยหมัก
ขี้แกบนี่เป็นขี้แกบนี่เป็นขี้แกบหมัก
หมัก
บ่แม่นขี้แกบ ที่
บ่แม่นขี้แกบล้วนๆเด้ขี้แกบหมัก
เออบ่แม่นขี้แกบใหม่เป็นขี้แกบที่หมัก
หมัก
ดำดำ
หมักดำๆหมัก
อ๋อ เอามาล่องพื้น
ร่องพื้น
แล้ว พอรองพื้นเสร็จปั๊บ เกาต้นทุเรียนบ่
แม่นเฮาก็กบดิน เอาดินกบให้เต็มหลุมเลยล่ะครับ
อ๋อ อ๋อ
เต็มหลุมแล้วเอาต้นทุเรียนตั้ง ตั้งเทิงนั่นล่ะ
อ๋อ
เฮาก็โกยดินทั้งข้างมันขึ้นมา
เอาจังสี่เนาะพ่อเราขุดหลุมครับพี่น้องกว้างห้าสิบลึกห้าสิบที่นี่เอาแกบมักครับพี่น้องเข้าไปให้เต็มหลุม
แม่น
แล้วเอาทุเรียนมาตั้ง
ครับ
อ่า ทุเรียนมาตั้งแล้วก็เอาดินมากบบ่
ครับก้นดินกบ
อ๋อก็ดินกบครับพี่น้อง
อ้อม ให้มันมีโพนขึ้นมา
อ๋อให้มันเป็นโพนขึ้นมานะครับบ่แมนก้นหลุมแล้วเอาทุเรียนลงไปในหลุมบ่แมนนะครับ
แม่น บ่แม่น
อ่าก้นหลุมปั๊บ อ่าเอาแกบ มักที่ผ่านการมักแกบดำนะครับพี่น้องมาใส่ไปในหลุม
ผ่านการหมัก
ให้มันเต็มหลุมแล้วเอาทุเรียนมาวางเอาต้นทุเรียนมาวางเนาะ
ครับ
อ่าแล้วเอาดินกบครับพี่น้องกบดินนี่กบกบสูงบ่
กบให้เพียง
กบซ้ำใด
ปากกระบอกมันนะ เพียงปากกระบอก ถุงยางเลยล่ะ
เอาดินกบเพียง
อ่าพอ
ปากกระบอกถุงยาง
ครับ
อ่า
มันสิไม่หากมันจะออกมา
อ่า อืมห้าเขาสิมี อ่าอากาศมีออกซิเจนนะครับได้หายใจเนาะ
ให้มันได้ออกซิเจนอากาศกิน ถ้าเราถมเลยมันสิ
อืม
บ่มีอากาศให้กิน
ครับพี่น้อง โอ
มันสิตาย
้ อืมคุณครับพี่น้องทุเรียนครับ
เสียดายมันเป็นอันหินอันนี้เนาะครับเนาะ
อ่ามันเป็นหิน
อันนี้รุ่นไหนนี่รุ่นสองรุ่นสามเลยนี่เนาะ
รุ่นสาม
รุ่นสามครับพี่น้อง
พี่น้องนี่ เอาเอาทิมใส่นี่ได้บ่ครับ
ได้ได้
โอ้แซ่บ บ่มีในเลย
แซ่บแล้วของฟรี
อืม
ของฟรีครับเพิ่นเอาให้กินครับพี่น้องเพิ่นเอาให้ซิมครับ
แซ่บ เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่าวบึงกาฬกะสีลาไปก่อนครับพี่น้อง เอาพ่อฝากเบอร์โทรเบอร์ติดต่อของสวนเฮาเนี่ยครับ เบอร์พ่อเบอร์หยังครับพ่อ
มาซื้อได้นะครับ
จำได้บ่
จำบ่ได้เด้อไปไปอยู่เสีย
<laughs> จำเบอร์บ่ได้เอาคันจำเบอร์บ่ได้เดี๋ยวผมสิลงให้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์พ่อนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นน้ำหน้าจอให้
เออเอาคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ